ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มรอบที่สี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครปฐมเขตสอง ข้าพเจ้า นางสาวภัทรนันท์ แก้วขาว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ที่อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก ประวัติการศึกษา จบระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเทพวิทยา จังหวัดราชบุรี ระดับมัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนราชินีบูรณะ จังหวัดนครปฐม ระดับอุดมศึกษา จบจากคณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล เลขที่ตำแหน่ง สามศูนย์สองห้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมอายุราชการ หนึ่งปีสิบเอ็ด เดือน หน้าที่หลักด้านการสอนและงานพิเศษ หนึ่ง เป็นคุณครูประจำชั้น อนุบาลปีที่ สามทับห้า สอง เป็นหัวหน้าระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม เป็นหัวหน้าโครงการส่งเสริมพัฒนาการ ด้านอารมณ์จิตใจของเด็กปฐมวัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ เป็นเลขานุการฝ่ายวิชาการ ระดับชั้นอนุบาล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน การปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติราชการด้วยความมุ่งมั่น รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน ให้ความสำคัญต่อผู้เรียนเป็นสำคัญ การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้ร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม สอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรม จริยธรรมแก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ วางเป็นกลางทางการเมือง รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีส่วนร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงการเป็นแบบอย่างในสังคม ให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและทางราชการ เป็นไปด้วยความถูกต้อง เช่นมี การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียน มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์สุจริต ให้ความรักความเอาใจใส่ต่อที่ทำงานและต่อนักเรียนอย่างมีความสุข ด้านที่สอง การปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ข้าพเจ้าได้จัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้อง ออกแบบกิจกรรมตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรม ผสมผสานกิจกรรมแบบบูรณาการ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการนักเรียนทุกด้าน โดยมีครูผู้สอนเป็นผู้สนับสนุน อำนวยความสะดวก มีการกำหนดตารางกิจวัตรประจำวัน ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มห้องเรียน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยทำ Google Form ส่งให้ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการประเมินหลังจากการจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าผ่านการอบรมครูด้วยระบบออนไลน์หลักสูตร ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสำเร็จการอบรมหลักสูตรครูกับการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา ในหัวข้อการสอนเพศวิถีศึกษา การพัฒนาการเรียนรู้แบบ อี เลิร์นนิง เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูให้สอนเพศศึกษาและทักษะชีวิตในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน ยี่สิบสอง ชั่วโมง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมอบรมออนไลน์ในหัวข้อการเลือกหนังสือเพื่อให้ตอบโจทย์การพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ข้าพเจ้าผ่านการทดสอบวัดความรู้ผ่านระบบออนไลน์ เรื่องความรู้รอบเกี่ยวกับวัดในประเทศไทย ด้วยคะแนนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งบประมาณ และบริหารทรัพยากรบุคคล โดยมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยี แหล่งการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ที่แปลกใหม่อยู่เสมอ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ